อันนี้ ต้น อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ได้เมนูเด้อค่ะไส้กรอกค่ะไส้กรอกแดงด้วยค่ะเพราะว่าทอดแล้วมันจะกรอบๆด้วยค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดแล้วก็มีผักก็สลัดแล้วก็ผักหอมต่างๆค่ะมาค่ะทอดออกออกแนว อยากแต่ประกอบหลายค่ะก็เลยออกใหม่ๆจักหน่อยทอดแบบร้อนๆเลยมาค่ะกินน้ำกัน อร่อย ทอดไปน้ำเฮ็ดแนวอื่นไปน้ำค่ะมันก็เลย มาปานไหน
แซ่บ
มีกินด้วย เห็นไหม
มันไม่ใช่แค่เผ็ดมาก
ฮะ
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นใคร
ไม่เห็นน้องเห็นแล้ว
อืมอ่ะ
เท่านั้นแหละพอดี
อืม อืมเอาไหมอร่อยไหม
พี่เนยหนูขอกินนะขอกินนะก่อน
อืมเอามีก็กินด้วย เอาเพื่อนก็กิน เนื้อผักกรอบๆอร่อย
มันร้อนมากแล้วของมันอร่อย อืม
อืม
รสชาติอ่ะ
ก็ได้นะคะอร่อยดี มาดูให้แม่หน่อย
ดูดู
อืม
มันกรอบมากอ่ะ
มาชนมา ชน เอาหมู ชนอืม
อืม
เป็นน้ำจิ้มไหม
อืม
มา เอาหมูเป็นจานเพชรค่ะ
พักไปเลย
แต่มันเรียบร้อย ชนอีกไหม ชน ชน อืม เอาอยากแม่พ่อหน่อยลูก
ร้อนมากเลยมันร้อนก็แบบหวานมากก็อร่อยด้วย
กรอบกรอบไหม
กรอบหวานมันเหมือนลงตัวกันอ่ะ อืม อืม
เด็กชอบ ใช่ไหมคะ ชอบไหม
แต่ว่าอร่อย
อืม เอาผักใส่ด้วยเลยจะได้แข็งแรง
ไม่เอา
มันโตนะ คุณหมอบอกว่าไง
ยังไม่ได้เหรอ
ต้องกินผักด้วย
ฮะ
ใช่ไหมคะ
แต่ว่าหนูหายละ วันนี้หนูกินข้าวเกือบหมดจาน
คะ
ค่ะ
สวัสดีหน่อยสวัสดีก่อนหนูสวัสดีหรือยังมา สวัสดีค่ะก่อน พูดเสียงดังด้วยสวัสดีค่ะ
อร่อยอือของโปรโมมากินกับแม่ฟ้าค่ะ
จ้า อร่อยเลย
ยังเลย แล้วก็เอาอันนั้นมาไป
ค่ะ
บอกค่ะ
กรอบค่ะ อร่อยมาก อร่อยค่ะกรอบดีมาก โอ้ยหน่อยเขาเจอแล้วฮอทดอกเลยค่ะฮอทดอก แถวบ้านฮอทดอก ลูกชิ้นแดง กินยิ่งอร่อย ใส่ผักหอมไปด้วย เหมือนว่า พันผัก โอ้ เอาเรื่องเอาเลย
มาแล้วค่ะมากินน้ำจิ้มเพิ่ม
อร่อยนะ เอาไหม วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะด้วย สวัสดีค่ะ